โอ้มีตัวครับน้องๆโอ้ โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ พี่น้องโอ้ ไซโลครับพี่น้อง สวัสดีครับเช้านี้ พระพยายามเบ็ดนะครับ ยามเบ็ดครับผม ดูว่ามันจะกินไหมครับ อย่างนี้สายตึงๆนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ดูก่อนนะครับ โอ้มีตัวนะครับมีตัว นี่ครับ <laughs> เอาหญ้าออกก่อน มีตัวนะครับ โอ้ มีตัวนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย ใส่สวยนะครับมาคนเดียว ตากล้องก็คนเดียว โอ้ โอ้ย เฮ้ย ใส่สวยนะครับ ซ่อนนะครับซ่อน เดี๋ยวครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา อีกแล้วครับหลังต่อกันนะครับ พี่น้องครับดูอีกหลังนี้นะครับพี่น้อง คันมิดน้ำเลยนะครับท่าน <laughs> ดูคันนี้ครับท่าน นี่นี่ เพื่อนเห็นไหมครับนี่ นี่คันมันนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นตัวมันนะ โอ้ ไม่รู้ใหญ่พอพี่น้อง โอ้มีตัวครับพี่น้องโอ้ โอ้ ใส่โลครับพี่น้อง โอ้โหพระเจ้าจอด ใส่โลครับพี่น้อง โอ้โหพระเจ้าจอด ตัวนี้ไซโลนะครับพี่น้อง ผมไม่กล้ายก อันนี้ไซโลนะครับ นี่แขนครับแขน โอ้โห ยอดครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับแต่กล้องมาคนเดียว โอ้